สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับก็เปิดกาชาครับ <laughs> ก็จะเก็บเพชรรอ10 ปี แต่เห็นว่ากาชามันน่าเปิดเหลือเกิน คือมันต้องเปิดอะ เปิดเพื่อความสบายใจเนาะได้ไม่ได้ก็ช่างมัน แต่เพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับ <laughs> แล้วก็อย่างแรกนะครับขอเปิดตัวฟรีก่อนเนาะตัวของรางวัลของ Treasure Map นะครับ ซึ่งก็จบไปแล้ว วันนี้คือวันว่างๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีเวนต์ของเจ้าคิซึนะแคลสมาพรุ่งนี้ใช่ไหม ขอดูวันก่อนซิผมก็ลืมวันฮะ คิซึนะมาในวันที่ 24 นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ 22 ใช่ไหมก็เดี๋ยววันที่ 24 ถึงมาครับ คิซึนะแคลสนะครับแล้วก็กาชาใหม่กาชานี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปนะเพราะมัวแต่ทำคลิปอัปเดตนะครับกาชาของเวก้าพาร์คเนาะกาชาของอีเวนต์คิซึนะแคลสนะครับก็ตัวละครในกาชามีอะไรกันบ้างเอ่ยผมยังไม่เห็นเลยนะ ตู้หนึ่งนะครับมีเป็น ลุงเวก้าพาร์คมีเป็นโอทามะ เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเห็นใครได้ใช้งานเลยนะอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นเขาไม่ค่อยเปิดกันมั้งก็เลยไม่มีครับโอทามะนะครับ แล้วก็เป็นโบอาแดงนะครับซันจิพุดดิ้งจังนะครับส่วนตากาชาตู้2ก็จะเป็นเวก้าพังมีเป็นน้องไอ อามิงโก้คู่พี่เคนะครับแล้วก็เจ้าเอ็กนะครับ กาชาตู้3มีไหมตู้อ๋อมีแค่2ตู้เหรอ กาชามีอ๋อมี2ตู้นะครับเปิดตู้ไหนดีวะมันเปิดครั้งแรกมา30เพชรหรือ50เปิดครั้งแรก50เพชรนี่หว่าแพงว่ะ <laughs> แต่ก็ขอเปิดทีเถอะครั้งแรก50เพชรนะครับกาชาตู้ไหนดีวะ หลังตู้อย่างนี้เหรอแนะนำว่ากาชาถ้าหากดูหน้าตู้นะ หน้าตู้ผมคิดว่าตู้1ไม่ใช่สิมันพอๆกันเลยอะตู้2ก็มีดีทั้งเวกาพัง ทั้งเอ็ก ตู้1ก็มีทั้งซันจิพุดดิ้งทั้งเวกาพังแล้วก็มีตัวละครรองลงมาคือเป็นโบอา แล้วก็ส่วนตู้2ก็เป็นน้องไอที่เป็นพีพีของทีมสายปืนเนาะ ก็ถือว่าดีทั้งคู่แหละแล้วแต่ว่าคุณจะเปิดตู้ไหนคุณขาดตัวไหนหรือคุณอยากได้ตัวไหนก็เปิดตู้นั้น ถ้าหากไม่อยากได้ก็รอ10 ปีสิ้นเดือนนี้ประมาณวันที่28มั้ง28 29เนี่ยก็จะมีข่าวสารมาแล้วเนาะว่ามันจะมีอะไรมาlimited อะไรมาฉลองอะไรมาของ10 ปีนะครับ ก็เห็น เขาโปรโมทว่าเป็นรูปของนิกะจะเป็นไอคอนของเกมใหม่เป็นโลโก้ของเกมใหม่ของ10 ปีเนาะ เพราะงั้น10 ปีก็น่าจะเป็นนิกะละมั้งไม่อยากกระเดาแล้ว <laughs> เพราะเดาครั้งก่อนเดาว่าแหละเดาว่าเวกาพังจะเป็น limited สุดท้ายตะลุงเวกาพังดันเป็นตัวละครอีเวนต์ซะได้แล้วก็สิ้นปีก่อนก็ดันไปเดาว่าพี่ไม้ริวคุกกิวจะเป็น limited สุดท้ายพี่ไม้ก็เป็นตัวละครอีเวนต์ของ Treasure Map ซะได้เพราะงั้นผมเดาอะไรแม่งผิดทุกที <laughs> ไม่ค่อยอยากจะเดาและเดาทีไรแม่งชิบหายทุกทีเลย แต่ผมเคยพูดมาแล้วว่ารุจิจะมาอันนี้อาจจะมาจริงแต่ คำพูดผม ว่านะ <laughs> รุจิแม่งมาเป็น6ดาวธรรมดาหรือฉลองแน่ๆเลยอ่ะ คือตอนแรกพูดว่ามันคือ limited ไม่น่าใช่ limited แล้วล่ะมาขนาดนี้คือผมเป็นคนที่เดาได้ผิดแบบ 100% เลยนะ เดาทุกปีเดาทุกรอบผิดทุกปีผิดทุกรอบคนอะไรวะผิดมันแบบ 100% อะ <laughs> ไม่เคยถูกเลย ไม่เคยถูกเลยนะแต่ใจจริงที่อยากให้มาอยากให้เป็นรุจิ limited นี่คือหวังนะอยากให้เป็นรุจิ limited ก็ถ้าหากมาจริงก็จะเป็นตัวละครของฝั่ง พวกทหารเรือฝั่งรัฐบาลโลกที่เป็น limited ตัวละครแรกของเกมเนาะทหารรุจิมาถ้าหากมาเป็น limited นะแต่ผมว่าแม่งเป็นฉลองแน่ๆเลยว่ะ ไม่ฉลองก็6ดาวธรรมดา <laughs> รู้สึกหวั่นใจในความคิดตัวเองคิดว่ามัน limited แต่มันต้องบอกว่าพลิกโผอ่ะเป็นฉลองหรือว่าเป็นแบบ6ดาวธรรมดามันบ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย กลัวเหลือเกิน <laughs> กลัวมากๆส่วนนิกะก็มีแนวคิดหนึ่งว่าอาจจะหานิกะมาใหม่ อาจจะเป็นนิกะ6ดาวบวกบวกก็ได้อารมณ์แบบเนี่ยไออุตะที่มี3ร่างอ่ะอุตะ limited อ่ะมีร่าง6ดาวสีม่วง6ดาวบวกสีม่วง6ดาวบวกสีฟ้ามี2ร่างอะไรเงี้ย ถ้าหาเป็นนิกะ6ดาวบวกร่างใหม่อาจจะดีนะถ้ามาก็ดีแหละ เราจะได้ไม่ต้องไปเปิดกาชาเพิ่มเนาะก็หลายคนก็มีนิกะอยู่แล้วก็จะอัปเกรดขึ้นไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าหากเป็นอย่างนั้นคือดีมากๆแต่อย่าลืมว่านี่คือเกมของลุงบัน ลุงบันไดยอดนักขายลุงบันไม่มีทางจะปล่อยให้เป็นตัวละครอย่างนั้นหรอก เพราะมันจะขายไม่ได้ <laughs> ลุงบันก็นักขายเขาต้องออกตัวละครใหม่ๆเพื่อเอามาขายเพื่อเอามาหลอกเงินให้เราเติมตังค์เพื่อเปิดหาตัวละครใหม่ๆเพราะงั้นตัดไปเลย6ตัวบวกเนี่ยน่าจะเป็นตัวใหม่แหละ แต่จะมาทรงไหนหน้าตายังไงอันนี้เดาไม่ถูกเลยนะ ตื่นเต้นนะมันใกล้10 ปีแหละก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แหละ ก็จะมีข่าวสารมาอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับ ส่วนการแจกเพชรก็ที่บอกกันไปแล้วในคลิปก่อนว่าเดี๋ยวจะมีแจกเพชรเบื้องต้นอยู่ที่100 เม็ดนะครับ100 เม็ดคือเบื้องต้นแต่ก็จะมีการแจกอีกแหละเพราะเขาเขียนว่าเป็นการ แจกในช่วงแรก ฉลองมีกี่ช่วงไม่รู้ อาจจะมี3ช่วงก็ได้3ช่วง limited สักประมาณ6ตัวอะไรเงี้ย <laughs> limited 6ตัวช่วงละ2ตัวอะไรเงี้ยมี3ช่วงไปเลยมา6ตัว limited 6ตัวฉลองสัก3ตัวอะไรเงี้ยโอ้โห <laughs> เอาจริงนะมันทำได้นะ ถ้ามันจะขายจริงๆมันทำได้นะเพราะปีก่อนๆเข้ามาเป็น3ตัวแล้วอะ limited 3ตัวอะไรงี้เนาะมาช่วง1 1ตัวช่วง2 2ตัวอะไรงี้ก็มา3ตัวก็ได้เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมากี่ตัวแต่ที่รู้คือมา 2-3 ช่วงแน่ๆฉลองเนี่ยมันไม่จบแค่ตู้เดียวแน่ๆมาครับเปิดตัวแดงนะครับตัวแดงของตัวฟรี ตัวแดงตัวฟรีนั้น ไม่หวังอะไรแล้วแม่งก็อยากได้ควีนมาหลายคลิปแล้วไม่ออกสักคลิปเลยควีนอ่ะไอ้ควีนม่วงอ่ะ หาแล้วเกิดคนอื่นเขาได้มาเป็นลุงผมยังไม่มีสักตัวเลย มาเจลนสีฟ้านะครับก็เป็นตัวละครในโหมด PVP ทีมสีฟ้าที่โอเคอยู่นะ มาเจลนทีมฟ้านะครับแล้วก็ตัวละครที่2ได้แก่ ควีนนะ ม่วง โคลสันคู่กับลอนะครับ ตัวละครที่ได้ใช้งานปีละครั้งแน่นอนแบบ 100% ของอีเวนต์วันฮาโลวีนและก็ได้พอ อีเวนต์จบไปก็เก็บเข้ากู่ไปเลย <laughs> ได้ใช้งานแค่แหละแค่ปีละครั้งแค่ช่วงของวันฮาโลวีนแค่นั้นเลยออกมาว่าพอถึงช่วงปุ๊บ ลุกออกมาจากหลุมแล้วก็ใช้งานแล้วก็ฝังกลบไปเหมือนเดิม สุดท้ายครับตัวใหม่สักตัวดิ อุซบยาโซบ เหมือนเดิมเลย ตัวฟรีเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปคือการเปิดกาชาเสียเพชรกันนะครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Bleach Brave Souls นะครับDragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของ One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับแต่คุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ มากาชาของตะลุงเวกาพังร่างต้นนะครับ เห็นคนคอมเมนต์คำว่าอะไรนะ ร่างเดิมร่างอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ผมเรียกว่าร่างต้นน่ะ เวกาพังล่างต้นนะครับผมเปิดตู้ไหนดีวะผมขอเปิดตู้2ละกันเพราะตู้1ผมมีซันจิพุดดิ้งแล้วกลัวออกมาเหลือเกิน ตู้2ครับมา ลุงเวกาพังเขาดาว10ปีนี่คือกาชาเขาดาวนะครับไม่ใช่กาชา10ปีนะ กาชาเขาดาว10ปีลุงเวกา พัง มาแน่ๆเลยมาแน่ๆเลย มาลุงเวกาพัง มาแดงมาแดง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 เข้ามาครับ แดงแดงแดงมาลุงเวกาพัง จินเบ กลุ่มของหนวดขาว เจโบ อะ ยังไม่มีเหรอ ฮูฮู ออสลอ จำชื่อไม่ได้แล้วก็ลุงพา โอ้โหลุงจริงด้วยแต่เป็นสองตะลุงเลยครับ สองตะลุงกิสโลฟูจิโทราผมไม่อย่างวะ น่าจะยังไม่มีนะตัวเนี้ย น่าจะยังไม่มีอ่ะ โมเลีย แล้วก็แจ็คตัวนี้ของ เป็นตัวของกาชาอีเวนต์นะตัวนี้แจ็คตัวเนี้ยแล้วก็ไปที่11นะครับได้แก่ โอ้ คุ้มพอเลยได้เป็นเวกาพัง number 01ครับ ชากะนะครับ พอเลยครับคุ้มแล้วอุ้ยถือว่าคุ้มเวรอบนี้ได้เป็นเจโบเป็นแจ็คเป็นสองตะลุงฟูจิคิสรุแล้วก็เป็นเวกาพัง number 01คุ้มมากๆครับ พอครับ <laughs> พอเลยไม่เปิดต่อแล้วลุง6ตาไม่ออกแต่เป็น number 01ออกมาถือว่าแจ่มแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวเปิดอีกมันเกลือ <laughs> ประมาณนี้ครับการเปิดกาชาขอครั้งเดียวพอเดี๋ยวเก็บเพชรไปเปิด ช่วงของ10ปีทีเดียวเลยครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อมาใจผมนะครับเป็นไงสวัสดีครับคุ้มนะถึง6ตาไม่ออกก็เถอะแต่เป็น01จะมาก